เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับมีเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเหมือนกับที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับเหรียญนี้นะครับอ่าถ้าท่านที่นะครับเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับผมอ่ะดูคลิปให้จบเพราะว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีแบบที่นักสะสมเล่นหากันหลักพันกันเลยทีเดียวครับเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับหลังวัดพระแก้วปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเหรียญนี้เขานะครับไม่ได้สร้างเพียงแค่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับปีเดียวนี้แต่ว่าเขามีการสร้างนะครับด้วยกันอยู่หลายปีพศกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า นะครับ สองห้าสองหก สองห้าสองเจ็ด สองห้าสองแปด นะครับผมอ่านี่คือนะครับ นกวายุพักนกวายุพักคืออะไรนะครับนกวายุพักก็คือนะครับเลขบอกปีพศที่ผลิตเหรียญดังกล่าวนะครับผมอ่านะครับตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเหรียญนี้นะครับเขาไม่ได้สร้างในปี สองห้าสองห้า เพียงแค่ปีเดียวนะครับผม นี่ก็คือนกวายุพักถ้าเรานะครับมีกล้องนะครับที่ขยายความคมชัดความละเอียดของเหรียญนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับตรงนกวายุพักนี้นะครับจะมีเหมือนคล้ายกับว่านะครับเป็นโค้ดเป็นตัวเลขไทยนะครับตัวเลขไทยสองหลักนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นโค้ดสองห้าเงี้ยก็จะเป็นสองห้าโค้ดสองหกนะครับก็คือปีที่สร้างเหรียญเนี้ยถ้าสร้างในปีสองหกก็จะเป็นเลขสองกับเลขหกอะไรประมาณนี้ครับบนเหรียญนะครับผมอ่ะขอให้นะครับมีกล้องส่องนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผมอ่ะถ้าใครสายตาไม่ดีก็ใช้นะครับอุปกรณ์ช่วยเนาะนะครับเป็นกล้องส่องเป็นแว่นขยายที่ชัดๆที่มีความคมอะไรประมาณนี้ครับถึงจะเห็นนะครับผมอ่ะนี่คือนะครับรูปลักษณะภายนอกของเหรียญ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตมากหาง่ายนะครับแต่นะครับเหรียญนี้นะครับถามว่ามีแบบที่นักสะสมเล่นกันหรือเปล่าต้องตอบว่ามีครับนักสะสมเล่นกันนะครับอ่าอีกรูปแบบหนึ่งก็คือนะครับเล่นกันในบล็อกพระเศียรเล็กนะครับรูปพระเศียรเล็กนะครับผมพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนนะครับอ่ะขอ ให้ดูด้านหน้าของเหรียญนี้ก่อนนะครับอ่ะด้านหน้าของเหรียญนี้ก่อนนะครับอ่ะด้านหน้าของเหรียญนี้เป็นประมาณนี้นะครับมา ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเอาให้ดูด้านหน้าแบบนี้แล้วนะครับหลายท่านโดยเฉพาะ นะครับ อ่าผู้ที่อยู่นอกวงการนะครับไม่ใช่นักสะสมอาจจะดูไม่ออกนะครับว่า ใช่หรือเปล่าพระเศียรเล็กนะครับถ้าไม่ใช่พระเศียรเล็กแหละนะครับมีราคาซื้อขายกันเท่าไหร่ต้องบอกว่าถูกมากนะครับเกินหน้าเหรียญไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอยู่ในตลาดนักสะสมก็เล่นกันเหรียญละไม่เกินนะครับสามบาท นะครับซื้อขายกันเหรียญละไม่เกินสามบาทสองบาทถึงสี่บาทประมาณนี้ครับอ่ะนะครับแล้วพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนล่ะอ่ะผมเอาให้ดูเหรียญนี้ครับ จะได้เห็นชัดๆกันเลยว่าพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนนะครับผมอ่ะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วพระเศียรเล็กครับผม อ่านี่คือพระเศียรเล็กนะครับนี่คือพระเศียรเล็กนะครับเหรียญเดียวกันนะครับอ่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับอ่าในการดูเนาะนะครับ นี่นะครับพระเศียรเล็กเป็นแบบนี้ ใครเห็นและใครดูสองเหรียญนี้ครับ เห็นความแตกต่างกันไหมครับ ดูแล้วนะครับเหรียญนี้มีความแตกต่างไหมนะครับ ดูที่พระเศียรอย่างเดียวเลยครับ ด้านบนนะครับที่อยู่ในตลับนะครับเนี่ยเป็นพระเศียรเล็กนะครับเหรียญนี้นะครับที่ผมอธิบายตั้งแต่แรกเป็นพระเศียรปกตินะครับ แบบที่รับได้มีราคาหลักพันคือแบบนี้ครับแบบพระเศียรเล็กนะครับให้สังเกตที่นะครับนี่นะครับให้สังเกตที่นะครับพระศอนะครับขอใช้ศัพท์ภาษาเหรียญแล้วกันนะครับตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับพระศอตรงนี้ครับจะไม่ชิดกันกับพระเกศาเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรปกติพระเศียรใหญ่นะครับเห็นไหมจะชิดกันกับพระเกศาและตรงนี้คำว่ารัชกาลครับคำว่ารอเรือเนี่ยครับผมกับพระเกศาจะมีความห่างกันจะมีช่องไฟที่ห่างกันพอสมควรนะครับอ่าและก็ตรงนี้เห็นไหมช่องไฟกับพระเกศาห่างกันนิดเดียวนี่ครับนี่คือจุดดูนะครับหากท่านไม่มีพระเศียรเล็กนะครับแคปหน้าจอของผมตรงนี้ได้แล้วไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่ตัวเองมีอยู่ครับว่าของตัวเองเป็นแบบไหนเป็นแบบพระเศียรเล็กหรือว่าเป็นแบบเนี่ยแบบนี้แบบพระเศียรปกตินะครับผมถ้าเป็นแบบนี้ครับขออนุญาตยังไม่รับนะครับผมเว้นแต่นะครับจะมีหลักร้อยเหรียญขึ้นนะครับจะจึงจะได้คุ้มค่าส่งนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ครับมาตกลงราคากันได้นะครับผมสตาร์ทให้หลักพันครับสวยๆแบบนี้อาจได้สูงถึง สามพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่คือข้อมูลนะครับในการรับซื้อของคลิปนะครับเหรียญหนึ่งบาท หลังวัดพระแก้วปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผมใครอยากสอบถามรายละเอียดรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหวังว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ได้ประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านได้ประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และระวังนะครับมิจฉาชีพหลอกให้ท่านโอนเงินค่าทำใบเซอร์ใบรับประกันใบรับรองใบจองคิวใบต่างๆนานานะครับซึ่งนะครับใครก็ตามที่รับซื้อเหรียญจริงๆเขาจะไม่มีการให้ทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับประเมินฟรีนะครับผมอ่ะโอเคเนาะคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ